ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เป็นงานเข้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ อันนี้สีขาวค่ะ เป็นขาวมุกนะคะ ค่ะหมายเลขห้าค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ความยาวสองเมตรนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งค่ะ เนื้อผ้าเนียนสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งไอแปดร้อยบาทนะคะสองเมตรแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ปกติสองเมตรเก้าร้อยบาท ช่วงนี้ขายเสของไม่ดีเศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นสงครามด้วยค่ะ ระหว่างเขมรกับไทยเนี่ยค่ะ ค่ะขายของเงียบค่ะ คุณแม่เลยได้ขายอยู่ที่สองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ พอแต่ได้อยู่ได้กินพยุงตัวเป็นวันๆไปก่อนนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทสองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีขาวมุกค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสีนี้สีขาวมุกค่ะ ค่ะขาวงาช้างเขาก็เรียกค่ะ ขาวมุกก็เรียกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่สองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ สีขาวงาช้างขาวมุกค่ะ หมายเลขห้านะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ผ้าตัดเสื้อสีพื้นนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อสีพื้นค่ะ อันนี้ก็เป็นชมพูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะที่มองเห็นเป็นขี้ไหมตะปุ่มตะป่ำคือเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าจะมองเห็นขี้ไหมอยู่นะคะ ค่ะราคาสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะปกติสองเมตรแปดเก้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะขายของเงียบค่ะ พอแต่ให้อยู่รอดไปเป็นวันๆก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เอาความอยู่รอดไปก่อนนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่วยแม่นะคะ ค่ะราคาสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ อันนี้มีสี่เม็ดนะคะ เป็นสีกลีบบัวค่ะ สีพัดเทลนะคะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ สีกลีบบัวพัดเทลค่ะ ราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ หมายเลขสิบนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อสีพื้นค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งค่ะ เนื้อผ้าเนียนสวยนะคะ ค่ะราคาสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ เป็นงานไหมบ้านค่ะ สีนี้สีพัดเทลนะคะ กลีบบัวพัดเทลค่ะ ค่ะรหัสสี่นะคะ กลีบบัวพัดเทลรหัสสิบค่ะ เป็นมีอยู่สี่เม็ดนะคะ ท่านจะรับสี่เม็ดก็ได้ค่ะ สี่เม็ดนี่แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ถ้าสี่เม็ดนะคะ ถ้าท่านรับสองเม็ดก็อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ อันนี้สีฟ้าใสค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางผ้าตัดเสื้อค่ะ เป็นงานผ้าไหมนะคะ ลูกค้าถามมาว่าเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายผ้าฝ้ายนะคะ คนสุรินทร์นะคะ ขายผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทสี่เม็ดแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะพันหกนะคะ ค่ะ ถ้าท่านรับสี่เม็ดอยู่ที่พันหกค่ะ อันนี้สีฟ้าใสนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ฟ้าใส อันนี้สีบานเย็นค่ะเขาเรียกว่าสีบานเย็นนะคะแปดร้อยบาทค่ะผ้าตัดเสื้อสีบานเย็นนะคะ ค่ะออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะเป็นสีบานเย็นนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าเนียนละเอียดนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสีบานเย็นนะคะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีบานเย็นค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็เรียกว่าสีเทาค่ะเทาเข้มนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะมีขี้ไหมค่ะสวยงามมากค่ะค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะค่ะเขาเรียกว่าสีเทาเข้มค่ะอันนี้สีเทาเข้มนะคะ ค่ะมีอยู่สี่เม็ดค่ะท่านจะรับสี่เม็ดก็ได้ค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะ ตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยตัดเสื้อแขนยาวเชิ้ตก็สวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะสีเทาเข้มมีสี่เม็ดนะคะ ค่ะม่วงพาณิชย์ก็มีสี่เม็ดนะคะ ค่ะสีม่วงพาณิชย์นะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าสวยหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสีค่ะค่ะทำไมถึงเรียกว่าม่วงพาณิชย์นะคะ ม่วงพาณิชย์ค่ะคือสีม่วงนี่ค่ะมันจะเป็นไอสีธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเขาเรียกว่าม่วงพาณิชย์ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จะเป็นสีม่วงนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ สีม่วงมีอยู่สี่เม็ดนะคะท่านจะรับสี่เม็ดก็แจ้งบอกคุณแม่ก็ได้นะคะ อันนี้สีขาวครีมค่ะมีอยู่สี่เม็ดนะคะ ค่ะสี่เม็ดสองเม็ดแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อสีพื้นค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ อันนี้มีสี่เม็ดค่ะ ค่ะพวกนี้จะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะไม่ได้ตกแต่งสีนะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทมีอยู่สี่เม็ดนะคะ ค่ะฟังคุณแม่บรรยายนะคะผ้าสีธรรมชาติสีขาวครีมนี้จะมีสี่เม็ดนะคะ ท่านจะรับทั้งสี่เม็ดไปตัดชุดก็สวยนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะเป็นเนื้อผ้าสวยค่ะผ้าเกรด เอ ค่ะ อันนี้ก็เป็นขาวมุกนะคะ ขาวมุกก็มีสี่เม็ดค่ะหมายเลขสิบแปดจะเป็นขาวมุกนะคะ ค่ะมีสี่เม็ดค่ะท่านจะรับไปตัดออกชุดออกงานก็แบบงานมงคลไอ ค่ะไปในงานมงคลก็เป็นสีขาวก็สวยเลิศดูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นสีขาวมุกนะคะขาวงาช้างขาวมุกค่ะ ราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทสี่เม็ดแปดบวกแปดเป็นสิบหกพันหกนะคะ ท่านจะรับทั้งสี่เม็ดก็บอกคุณแม่แจ้งคุณแม่นะคะค่ะ เพราะว่าบางท่านนี้ก็เราก็บอกว่าสองเม็ดแปดร้อยบาทอยู่แล้วค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งแต่ผ้าชุดนี้มันจะมีสี่เม็ดค่ะถ้าท่านแยกเอาสองเม็ดคุณแม่ก็ตัดแบ่งให้นะคะถ้าท่านจะรับหมดทั้งสี่เม็ดก็คือแปดบวกแปดเป็นสิบหกค่ะ ค่ะสิบหกนะคะพันแปดค่ะพันหกค่ะ อันนี้แดงนะคะ สีแดงเลือดหมูนะคะ แดงคลั่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแดงคลั่งนี่ค่ะ มีอยู่สี่เม็ดเอ้ยสองเม็ดนะคะพูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะแดงคลั่งนี่ค่ะ มีอยู่สองเม็ดค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ แปดร้อยบาทค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สีพื้นนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ โอเคนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะอันนี้ผืนนี้เขาเรียกว่างานดำค่ะ ท่านอยากได้ดำก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งนะคะ สองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมีอยู่สี่เม็ดนะคะ งานดำนะคะ ค่ะมีอยู่สี่เม็ดค่ะ ท่านจะรับทั้งสี่เม็ดไปตัดชุดเลยก็สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาท ถ้ารับสี่เม็ดแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะพันหกค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าดำค่ะ ค่ะมีสี่เม็ดนะคะ ผ้าดำค่ะ ท่านจะรับทั้งชุดเลยก็ได้ค่ะ โทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าสีพื้นค่ะ เป็นงานไหมนะคะ ไม่ใช่งานฝ้ายนะคะ อันนี้ก็เขียวนี่ก็เขียวสวยนะคะ เขียวไพรค่ะ คุณแม่ก็เคยเอาตัดนะคะ เขียวไพรเนี่ยค่ะ ราคาสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเป็นงานผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ มันจะมีขี้ไหมนะคะ ของแท้จะมีขี้ไหมตะปุ่มตะป่ำมองเห็นคือขี้ไหมนะคะ ค่ะของแท้ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เขียวนี่เขียวไพรค่ะ ราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ผ้าพวกนี้มันจะมีอยู่สี่เม็ดค่ะ อันนี้ชุดนี้มีสี่เม็ดนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเขียวไพรเนี่ยค่ะ ค่ะมีสี่เม็ดค่ะ ท่านจะรับทั้งสี่เม็ดเลยก็ได้นะคะ ค่ะตัดเสื้อค่ะ ใส่ชุดออกงานค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองเม็ดแปดร้อยบาทสี่เม็ดอยู่ที่แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะ ปกติคุณแม่ขายสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ก่อนในนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ ขายแต่พอได้อยู่ได้กินเอาอยู่รอดไปเป็นวันๆก่อนนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ